สวัสดีค่ะ Nuch in wonderland พร้อมจะพาทุกคนสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับนิยายจีนโบราณ แน่นอนว่าจะต้องเป็นเรื่องยอดชายาบุปผาพิษ วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 4 ค่ะ ในชื่อตอนที่ว่าทลายลังโจร ใครเป็นคนทลายลังโจร ไปติดตามเรื่องราวของพวกเขาพร้อมกันได้เลยค่ะ บทที่ 4 ทลายลังโจร การเดินทางไปยังโจรของแพทย์หลวงสกุลอูผู้ต้องอาญานั้นใช่ว่าจะราบรื่นหยางซันและหลี่หวงลู่จำเป็นต้องหยุดพักม้าทั้งสองบ้าง เพราะสภาพภูมิประเทศในแถบนั้นไม่เอื้ออำนวย ตามเส้นทางเดินระหว่างแนวเขานั้นเต็มไปด้วยดินหยาบและก้อนหินแหลมคมตะปุ่มตะป่ำอย่าว่าแต่ล้อเกวียนหรือเท้าคนเลย แม้กระทั่งกีบม้าที่สวมเกือกเหล็กอยู่เสมอยังต้องยอมแพ้ หยางซันจำได้ว่าในฤดูสารทครั้งล่าสุดนั้นฮ่องเต้ได้พระราชทานทองคำที่สะสมไว้ในท้องพระคลังหลายกำปั่นใหญ่ให้แก่หลัวเก๋อเหล่าเสนาบดีขั้นสองผู้สังกัดกรมโยธาเพื่อไปจัดทำถนนและเส้นทางเดินม้ารอบหุบเขาให้เสร็จสิ้น ซึ่งน่าแปลกว่าตอนนี้เขาและหวงลู่กลับมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อยเห็นเพียงสภาพความขรุขระที่จะเป็นอุปสรรคอย่างสูงสุดเมื่อยามเกิดการอพยพหรือต้องเผชิญกับภัยสงครามไม่มีแม้ร่องรอยของการก่อสร้างใดๆให้ประจักษ์แก่สายตาตามที่เขาได้ยินหลัวเก๋อเหล่ารายงานต่อหน้าพระพักตร์เลยแม้แต่นิดเดียวบิดาของหลัวซูเซียงผู้นี้ร้อยเล่ห์นัก หากแต่ฮ่องเต้กลับไม่รู้เท่าทันทั้งยังให้ความสำคัญและไว้วางพระทัยเป็นที่สุดอำนาจบารมีของหลัวเก๋อเหล่าจึงแผ่อิทธิพลกว้างขวางไปทั่วแคว้นแม้จะมีหลายจุดสังเกตที่เขาและองค์รัชทายาทรู้เท่าทันแต่ก็ขาดซึ่งพยานหลักฐานใดเพื่อเอาผิดเนื่องจากเสนาบดีหลัวผู้นี้มีท่าทีแพลวๆนัก แม้จะมีความเก่งกาจในด้านงานโยธาและการก่อสร้างทุกรูปแบบมากเพียงใดก็ตามแต่ก็เจือด้วยความคดงอไปแล้วถึง5ส่วนเมื่อหวนคิดถึงบิดาเขาก็อดคิดถึงบุตรีไปด้วยไม่ได้แค่คิดถึงรอยยิ้มที่สดใสนั้นก็รู้สึกหดหู่จนเกินต้านทานยิ่งจินตนาการไปต่างๆนานาว่าพวกโจรร้ายเหล่านั้นจะลงมือกับนางเช่นไรบ้างเขาก็ยิ่งจุกในอกจนไม่อยากหายใจอีกต่อไปทุกนาทีที่ล่วงเลยคือนาทีแห่งความทรมานของหญิงคนรักที่ถ้าหากแลกความผิดพลาดนั้นกับลมหายใจของเขาได้หยางซันก็พร้อมที่จะปลิดชีพตนเองเพื่อซื้อชีวิตใหม่ให้กับสตรีผู้เป็นที่รักได้โดยไม่ลังเล ทันทีที่หาตัวนางพบ เขาจะพานางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ไกลจากผู้คนในเมืองนี้ พานางไปเยียวยาสภาพจิตใจ ในที่ที่ไม่มีคนรู้จัก เขาพร้อมที่จะสละฐานันดรและตำแหน่งทางการเมืองที่ฮ่องเต้ทรงประทานให้ ขอเพียงแค่ได้เคียงข้างและดูแลซูซินอย่างใกล้ชิด ต่อให้ต้องใช้ชีวิตเยี่ยงคนตัดฟืน เขาก็พร้อมที่จะทำเพื่อนางได้เสมอ หยางซันเอนกายลงนอนบนพื้นหญ้า แล้วปล่อยความคิดล่องลอยไปไกลในอดีต ย้อนไปสู่วันแรกที่ได้พบเจอกัน ตอนนั้นเขาสมซานพลัดหลงเข้าไปในไร่ฝ้ายกว้างใหญ่ที่สุดแสนจะกันดารกองทัพของเขาที่คว้าชัยกลับมาถูกลอบทำร้ายระหว่างเคลื่อนทัพกลับเมืองหลวง แม้มิได้ต้องคมดาบของโจรชุดดำตามที่คาด หากแต่พิษจากปลายธนูก็ทำให้เขาเพลี่ยงพล้ำจนแสนสาหัส ต้องตัดสินใจหนีสมซานออกมาก่อนเพื่อเอาชีวิตรอด พอรู้สึกตัวอีกที ก็ตอนที่ลืมตาขึ้นมาเจอกับดรุณีผู้งดงามนางหนึ่ง นางกำลังพยายามป้อนยาให้แก่เขา โดยมีหลี่หวงลู่คอยช่วยเหลือ ด้วยการพยุงร่างที่ต้องพิษร้ายขึ้นมารับยา วินาทีที่สองสายตาประสานกัน หลัวซูซินก็ก้มหน้าหลบสายตาคมของเขาด้วยความเอียงอาย ถือเป็นความประทับใจแต่แรกพบ ที่เขาเองก็ยังไม่อาจลืมเลือนได้ เมื่อแรกหยางซันคิดว่านางเป็นแค่สาวใช้ หรือคนงานที่ถูกส่งมาดูแลไร่ฝ้ายเพราะเขาเห็นนางต้องทำงานหนักทุกวัน จนเกินกำลังของสตรีตัวเล็กๆที่จะทำไหว ดังนั้นเขาและหลี่หวงลู่จึงตอบแทนความมีน้ำใจของนางโดยการแย่งงานทั้งหมดมาทำเสียเอง โดยหวังว่าหลัวซูซินคนงามของเขาจะได้มีเวลาพักผ่อนบ้าง หลี่หวงลู่เล่าให้เขาฟังในภายหลังว่าสตรีร่างเล็กบอบบางนางนี้พยายามแบกร่างที่หมดสติกลับมาที่บ้านพักเพื่อขอความช่วยเหลือ ดีที่เขาแกะรอยตามมาทัน จึงได้เห็นว่าหญิงสาวถูกร่างใหญ่โตที่กำลังอ่อนแอของหยางซันล้มทับกายไปต่อหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า เขาจึงตรงเข้ามาช่วยแบกเจ้านายแทนนางไว้ทันเวลาได้พอดิบพอดี ตลอดระยะเวลาเกือบ1 เดือนที่ไล่ฝ้ายหลัวซูซินมีหลี่หวงลู่เป็นพี่ชาย และมีเขาเป็นอาซัน ชายคนแรกที่นางผูกใจพัก และมอบหัวใจให้เขาไปแทบทั้งดวง แม้ไม่ได้ผูกพันกันทางกาย ด้วยรักษาเกียรติทางประเพณี หากแต่ใจของทั้งคู่กลับรักมั่นจนมิอาจแยกจากกันได้เลยตลอดกาล ด้วยความที่อยู่ในไร่ฝ้ายแบบไร้ซึ่งยศศักดิ์และเงินทอง ก่อนลานางเพื่อเดินทางกลับมาเข้าเฝ้าที่เมืองหลวง รุ่ยอ๋องหยางซันจึงตัดสินใจใช้ฝีมือในทางช่างของตนเอง แกะสลักปิ่นปักผงจากไม้มะเกลือให้นางเพื่อเป็นของแทนใจ แลกกับกำไลนกยูงสีเงินยวงของซูซิน ที่แม้จะดูไร้ราคาแต่ก็มีค่ามากที่สุดสำหรับหัวใจเขาเสียงนกร้องดังขึ้นจากทางราวป่าติดติดกันถึง3 ครั้งลุยอ๋องหยางซันได้ยินเข้าก็รีบคว้าอาวุธและย่องตามไปยังจุดต่างๆที่หลี่หวงลู่ทำเครื่องหมายทิ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้หลี่หวงลู่ขอตัวออกไปหาไก่ป่าเพื่อเอามาทำเป็นอาหารระหว่างหยุดพักการเดินทางเสียงนกร้อง3 ครั้งคือสัญญาณว่าหลี่หวงลู่ต้องพบเจอกับอะไรบางอย่างที่น่าสงสัยจึงตัดสินใจส่งสัญญาณเรียกเขาให้ตามไปด้วยเสียงประหลาดนั้นเมื่อไปถึงหลี่หวงลู่ก็ชี้ให้เขามองใครบางคนที่กำลังเดินลังท้ายเพื่อลงไปทางหมู่บ้านเล็กๆซึ่งมีเพียงไม่กี่หลังคาเรือนด้วยความที่คุ้นเคยกันมานานหยางซันมองปราดเดียวก็รู้ว่าชายผู้นั้นคือหลัวมู่หลงองครักษ์ฝ่ายซ้ายและพี่ชายทางสายเลือดของซูซินโดยกำเนิดการลักลอบเดินทางในครั้งนี้ของเขาดูมีนัยยะที่เป็นปริศนาเมื่อเห็นดังนั้นแล้วหยางซันและหลี่หวงลู่จึงไม่รอช้าค่อยๆเล้นกายแฝงตามไปห่างๆจนถึงจุดที่เป็นหมู่บ้านเล็กๆตามที่เห็นให้ตายเถอะนี่มัน หลี่หวงลู่เผลออุทานออกมาเพียงเบาๆเมื่อพบว่าที่นั่นคือจุดกบดานของบรรดาโจรป่าที่พวกเขากำลังตามหา นับจากจำนวนเท่าที่มองเห็นด้วยตาเปล่าก็น่าจะมีโจรอยู่ในหมู่บ้านนี้ไม่เกิน30คน หยางซันเห็นแล้วก็ยิ่งร้อนใจหนักและตัดสินใจปล่อยให้หลี่หวงลู่เฝ้ามองพฤติกรรมของหลัวมู่หลงอยู่เพียงลำพังก่อนจะเล้นกายไปสอดส่องตามกระท่อมหลังต่างๆจนในที่สุดก็พบเจอร่องรอยที่สุดแสนสะเทือนใจในกระท่อมหลังท้ายสุดเต็มไปด้วยกลิ่นชวนคลื่นเหียนจากเทาโลกีที่อบอวลอยู่ในอากาศ ชุดเจ้าสาวสีแดงที่ยับเยินและสกปรกถูกกองทิ้งไร้ราคาอยู่บนพื้นสภาพของแคร่ไม้ที่สกปรกและเกอะกรังไปด้วยคราบเลือดปนของเหลวน่ารังเกียจบนผืนผ้าทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาและคว้าชุดเจ้าสาวเปรอะเปื้อนนั้นขึ้นมากอดไว้ด้วยความแค้นจนสุดประมาณเสียงสิ่งของที่ตกกระทบพื้นทำให้เขาประหลาดใจป้ายหยกสีขาวที่เขาเคยมอบให้นางติดตัวไว้ตอนเจอกันที่เมืองหลวง ร่วงหล่นลงมาจากชุดเจ้าสาวในอ้อมกอดคล้ายต้องการกลับคืนสู่ชายผู้เป็นเจ้าของลุยอ๋องหยางซันขบกรามแน่นด้วยความแค้นที่อัดสุมอยู่ในอกแววตาที่เคยอ่อนโยนอยู่เป็นนิจเจือไปด้วยความแข็งกร้าวและพร้อมที่จะฟาดฟันทุกสิ่งให้ย่อยยับเสียงชุลมุนที่อยู่ทางภายนอกทำให้เขาคาดเดาได้ว่าการต่อสู้คงเกิดขึ้นแล้วกลุ่มโจรป่าคงจับได้ว่าหลัวมู่หลงแอบแฝงกายเข้ามาเพื่อช่วยน้องสาวของตนเองดังนั้นเขากับหลี่หงลู่ก็ควรตามเข้าไปช่วยโดยไม่รอช้าทันทีที่ข้ามผ่านประตูนั้นออกมาเขาเห็นหลัวมู่หลงกำลังฟาดฟันกับบรรดาโจรป่าพร้อมชายชุดดำอีกนับสิบเขาเป็นพี่ชายคงคับแค้นใจมากจึงจัดการฆ่าพวกมันเพื่อหวังรักษาเกียรติให้หลัวซูซินการที่เห็นหลัวมู่หลงทุ่มเทเพื่อน้องสาวถึงเพียงนี้ทำให้หยางซันอดไม่ได้ที่จะลดความคลางแคลงใจลงท่านอ๋องสหายลูกพวกท่านมาที่นี่ได้อย่างไรกันหลัวมู่หลงหันมามองเขาทั้งสองคนด้วยความประหลาดใจ หากแต่ลุ่ยอ๋องหยางซันกลับไม่ยอมตอบ เขาลากปลายดาบกรีดไปตามพื้นดินด้วยแววตาที่ข้างแค้น ก่อนจะจัดการสำเร็จโทษ กลุ่มโจรตักขระนั่นทั้งหมดในดาบเดียว ก่อนที่รายสุดท้ายที่คาดว่าอาจจะเป็นหัวหน้าโจรจะถูกจัดการ ปลายแส้ยาว7 วา ก็ถูกเหวี่ยงเข้ามารัดกายมันเข้าเสียก่อน หลี่หวงลู่นั่นเอง รุ่ยอ๋องหยางซันหันไปมองเขาด้วยประกายตาที่ดุดัน นึกโกรธมากที่เห็นเขากระทำการอุกอาจนอกเหนือคำสั่ง หากแต่ยังลังเลและรอฟังคำอธิบายจากอีกฝ่ายด้วยความอดกลั้น ข้าน้อยขอประทานอภัยที่ขัดขวางความต้องการของท่านอ๋อง แต่เพื่อความกระจ่าง ข้าน้อยเห็นควรว่าเราต้องนำตัวโจรผู้นี้กลับไปสอบสวนอย่างลับๆที่คุกหลวง เพื่อสืบหาความจริงที่ซ่อนอยู่ โดยไม่ให้เกิดข่าวลือจนเสื่อมเสียเกียรติของอ๋องเฟย ขอท่านอ๋องได้โปรดพิจารณาเถิด หลี่หวงลู่สบตาเขาและขยิบตาแทนการส่งสัญญาณ ก่อนจะหันมองไปทางหลัวมู่หลงเพียงหางตา คล้ายจะบอกความในบางอย่างให้หยางซันได้รับรู้ เมื่อเห็นดังนั้นแล้ว ลุ่ยอ๋องหยางซันก็ได้แต่ถอนใจ พยายามอย่างยิ่งที่จะดึงสติให้กลับคืน และกลั้นใจออกคำสั่งตามที่องครักษ์คนสนิทได้เอ่ยปากร้องขอ แต่โจรพวกนี้มันหยามเกียรติท่านอ๋อง หยามเกียรติสกุลหลัวของข้า เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของน้องสาวข้า เป็นตายยังไม่รู้ชะตากรรม แล้วยายเจ้าจึงต้องรั้งชีวิตมันเอาไว้ด้วย หลัวมู่หลงดูกระเฮี้ยนกระหือรือจนเกินพอดี และทำท่าจะลงดาบไปที่คอของโจรป่าผู้นั้น หากกะหลี่หวงลู่กลับรู้ทัน เขาขยับแขนซ้ายเพียงคราวเดียว ร่างของหัวหน้าโจรป่าก็ถูกแส้ตวัดมานอนล้มกลิ้งอยู่แทบเท้าของเขาแล้วราวกับจับวาง เจ้าอย่าได้กังวลไปเลย หลัวมู่หลงสหายรัก เพราะทันทีที่การสอบสวนในครั้งนี้จบสิ้นลง ข้าก็เชื่อว่าท่านอ๋องคงไม่มีวันไว้ชีวิตมันอีกเป็นแน่แท้ สอบสวนหรือ ในเมื่อทุกอย่างชัดเจนถึงเพียงนี้แล้ว ใหญ่ต้องเก็บไว้สอบสวนด้วยอีกเล่า เจ้าอยากฟังมันพูดถึงน้องสาวข้าในทางเสียหายเช่นนั้นหรือ และสภาพจิตใจของท่านอ๋องเล่า เจ้าจะหาทางรับผิดชอบทุกเรื่องนี้ได้อย่างไร ทันทีที่เขาพูดจบ หัวหน้าโจรป่าก็แผดเสียงหัวเราะออกมาจนดังลั่น พร้อมเปยคำพูดแฝงความในที่หลัวมู่หลงได้ยินแล้ว ก็ให้ร้อนใจเป็นอย่างยิ่ง น่าขันนัก พอข้ามแม่น้ำได้ ก็คิดลื้อสะพานทิ้ง แล้วกล่าวอ้างว่าต้องรักษาเกียรติของสกุลตน ช่างน่าขันอะไรเช่นนี้ เหลวไหล เมื่อไม่มีทางรอด ทุกโมงยามไม่รู้เป็นตาย เจ้าก็คิดเอาตัวรอดด้วยการใส่ร้ายข้า หวังให้เราระแวงกันเองเช่นนั้นหรือ จงหุบปากเน่าๆของเจ้าเสีย ก่อนที่ข้าจะอดกลั้นไว้ไม่ไหว เผลอฝ่าฝืนคำสั่งนาย ลงดาบบั่นคอเจ้าเข้าเสียก่อน หลัวมู่หลงดูโกรธจัด และทำท่าเงื้อดาบ ราวกับจะฆ่าหัวหน้าโจรลงไปจริงๆ ลุ่ยอ๋องหยางซันได้ยินดังนั้น ก็หันไปสบตากับหลี่หวงลู่ชั่วครู่หนึ่ง แล้วหย่อนดาบที่ดื่มเลือดของโจรป่าจนชุ่มโชกเก็บลงไปในฝักด้วยสีหน้าที่ดุดัน ก่อนจะหันหลังเดินนำทางกลับไปที่จุดพักม้า โดยไม่สนใจหลัวมู่หลงและชายชุดดำปริศนาที่เหลืออยู่ พาตัวพวกมันไปสอบสวนนำคำสั่งข้าไปที่ศาลต้าหลีแจ้งใต้เท้าฟงว่าข้าขอความร่วมมือต้องการใช้สถานที่สำหรับสืบคดีลับและขอให้ใต้เท้าฟงช่วยมาเป็นพยานให้กับเราในคดีครั้งนี้ด้วย การที่ต้องมายืนมองหลุมฝังศพของตนเองนั้นเป็นการตอกย้ำแผลในใจอีกรูปแบบหนึ่งที่หลัวซูซินต้องทำใจยอมรับมันให้ได้ปีศาจอสรพิษหรือท่านอาจารย์ที่อู่เฟยเฟิ่งเจ้าของร่างนี้เคยเรียกขานพานางมาเยี่ยมร่างที่ไร้วิญญาณของตนเองภายใต้เนินดินที่ปกคลุมไปด้วยเปลวหิมะสีขาวที่สุดเจ้าสิ้นใจไปแล้วในยามที่ข้าเพิ่งไปถึงจอมปีศาจบุรพากล่าวก่อนจะหันไปจัดเสื้อคลุมกันหิมะให้กระชับกับตัวนางแล้วก็ผูกสายรัดเหนือช่วงอกให้แน่นขึ้นมืออีกข้างก็ดึงส่วนที่ใช้สำหรับคลุมศีรษะขึ้นมาคลุมเอาไว้ให้อย่างอ่อนโยน สภาพของเจ้าในตอนนั้นช่างน่าเวทนานักเฟิงเอ๋อพยายามขอร้องข้าให้ฝ่าฝืนลิขิตสวรรค์ช่วยเหนี่ยวรั้งดวงวิญญาณของเจ้าเอาไว้ทั้งๆที่นางเองก็ใกล้จะสิ้นลมเช่นเดียวกันน่าแปลกที่นางไม่อยากให้เจ้าตายทั้งๆที่นางเองก็ยังไม่เคยรู้จักเจ้า คำอธิบายของเขาทำให้หลัวซูซินรู้สึกตื้นตันอดไม่ได้ที่จะนึกกล่าวคำขอบคุณเจ้าของร่างนี้อยู่ภายในใจแล้วงูยักษ์สีแดงที่ข้าเห็นในตอนนั้นเล่าเขาคือบริวารของท่านเหรอมิใช่บริวารหากแต่เป็นตัวข้าเองในยามนั้นข้านึกว่าเฟิ่งเอ๋อเป่านกหวีดเรียกข้าเพียงลำพังข้าจึงไม่ได้มาในร่างเนรมิตคำตอบของเขาทำให้นางกระจ่างใจแต่ก็อดไม่ได้ที่จะถามหาใครคนหนึ่งที่มีพระคุณต่อนางอย่างล้นเหลือ แล้วตอนนี้พี่หญิงท่านนั้นอยู่ที่ไหนท่านเคยบอกข้าก่อนหน้านี้ว่านางยังไม่ตายนางไปอยู่ในร่างของใครและทำไมข้าถึงเข้ามาอยู่ในร่างของนางได้หลัวซูซินถามถึงพี่สาวผู้อารีของนางด้วยความสงสัยก่อนจะเดินตามปีศาจอสรพิษกลับเข้าไปในตัวบ้านเพื่อหลีกเลี่ยงความหนาวเย็นของมวลหิมะเจ้าอย่าได้กังวลไปก่อนหน้านี้ราว500 ปีนางได้ทิ้งร่างเดิมเอาไว้ในที่แห่งหนึ่งเพื่อจุติมาเผชิญด่านเคราะห์บนโลกมนุษย์ด้วยความที่นางมุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรมานานนับพันปีหวังจะสร้างบารมีให้พ้นจากแดนปีศาจด้วยศีลบริสุทธิ์ร่างเดิมของนางจึงถูกรักษาไว้ด้วยหลังบำเพ็ญเพียรที่ว่านั้นแต่ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวอีกสักระยะ นางถึงจะออกมาพบปะกับพวกเราได้เขาหันมาตอบนางโดยละเอียดก่อนจะพลิกฝ่ามือในอากาศเพียงเล็กน้อยเพื่อเปิดประตูรั้วบ้านที่นางพักรักษาตัวอยู่ตอนนี้เป็นที่อยู่อาศัยของปีศาจอสรพิษซึ่งซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาแม้จะเป็นเพียงเรือนไม้หลังเล็กๆแบบเรียบง่ายแต่ข้าวของเครื่องใช้ก็ยังดูใหม่และบ่งบอกถึงความมั่งคั่งของเจ้าของบ้านด้านนอกถูกล้อมรอบไปด้วยสวนสมุนไพรหลากชนิดทั้งที่เคยรู้จักและยังไม่รู้จักน่าแปลกที่ในเวลานี้มักจะมีหิมะโปรยปลายลงมาไม่ขาดสายทั้งที่บรรยากาศภายนอกนั้นก็ยังคงเป็นปกติแล้วอีกนานไหมเจ้าคะกว่าที่พี่หญิงจะออกมาพบหน้าพวกเราได้ เขายังไม่ตอบแต่พานางมานั่งคุยกันตรงหน้าเตาผิง แล้วรินน้ำชาอุ่นๆส่งมาให้เพื่ออบอุ่นร่างกายหลัวซูซินจึงหมุนถ้วยชาไปมาเพื่อฆ่าเวลาระหว่างรอคำตอบแอบลอบมองบุรุษอาภรณ์แดงผู้มีเรือนผมสีขาวสว่างนั้นด้วยรู้สึกว่าเขาช่างแปลกตาไหนจะลูกในตาสีแดงก่ำนั่นอีกเล่ามองเผินๆแล้วคล้ายไม่ใช่มนุษย์เอาเสียเลย ก็เพราะเขาไม่ใช่มนุษย์น่ะสิใช่ว่าข้าไม่เคยบอกกล่าวเจ้าสักหน่อยเสียงบุรุษอีกคนที่ดังขึ้นตรงข้างหูทำให้หลัวซูซินถึงกับสะดุ้งจนสุดตัวถ้วยชาร้อนที่ประคองไว้ในมือพอให้ได้ไออุ่นหกลาดมือจนรู้สึกแสบร้อนปนหงุดหงิดยิ่งได้เห็นว่าเขาผู้นั้นคือใครหลัวซูซินก็แทบจะยกกาน้ำชาร้อนๆบนเตาเล็กนั่นลาดใส่ตัวเขาไปเสียแล้ว โทษจากการทำร้ายเทพยมบาลมันหนักนะแม่นางหลัวข้าเกรงว่ามนุษย์สตรีที่อ่อนแอไร้ทางสู้เช่นเจ้าคงมิอาจรับมือไหว เขาขู่นางด้วยรอยยิ้มสุดทะเล้นก่อนจะรับไหสุราจากบุรุษชุดแดงมาเปิดดื่มท่านไม่ควรทำให้ข้าตกใจ หลัวซูซินพยายามบังคับตัวเองให้ลืมความหวาดกลัวในอดีตแล้วหันมาสนทนากับเขาด้วยท่าทีที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นและไม่ควรเสียมารยาทอ่านความคิดในใจของผู้อื่นเพราะมันอาจทำให้ข้าตกใจจนบาดเจ็บขึ้นมาได้คำตัดพ้อของหลัวซูซินดังไปถึงใครอีกคนที่กำลังนิ่งฟังอยู่เขาเอื้อมมือไปคว้าขวดยาจากตะกร้าหวายที่วางไว้ใกล้ๆตัวมือเล็กๆที่แดงก่ำไปด้วยไอร้อนจากกาน้ำชาถูกประคองเอาไว้อย่างอ่อนโยนก่อนจะบรรจงทายาขวดนั้นให้นางด้วยท่าทีที่แสดงความทะนุถนอมให้ตายเถอะหลัวซูซินคิดในใจความรู้สึกหวิวไหวเหล่านี้มันคืออะไรกัน เป็นอูเฟยเฟิ่งหรือนางเองกันแน่ที่กำลังคิดไปไกลทั้งๆที่ภายในใจอีกห้าส่วนก็ยังมีลุ่ยอ๋องหยางซันอยู่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เจ้าไม่ต้องแปลกใจไปหรอก สตรีทุกนางล้วนหวั่นไหวเมื่อได้อยู่ใกล้ๆเขาชาวดินแดนอสรพิษนี้มีเสน่ห์รุนแรงนักแม้กระทั่งตัวข้าเองก็เถอะในทุกยามที่เมามายข้าก็เกือบคว้าเขามาเป็นชายาตำหนักสามหลายครั้งแล้วเทพยมบาลกล่าวออกมาอย่างขบขันโดยไม่สนใจสายตาของอีกฝ่ายที่กำลังมองเขามาเป็นเชิงตำหนิ ไม่ทันไรท่านก็ลอบอ่านความคิดข้าอีกแล้วท่านช่างเป็นเทพยมบาลที่ไร้มารยาทยิ่งหลัวซูซินหันไปตำหนิเขาด้วยประกายตาที่ขุ่นเขียวก็ใครแล้วจะไม่รู้สึกเอียงอายที่ถูกจับได้ว่ากำลังหวั่นไหวไปกับบุรุษอื่นภายในระยะเวลาอันแสนสั้นว่าแต่ท่านอาจารย์คำถามเมื่อสักครู่นี้ท่านยังไม่ได้ให้คำตอบข้าหลัวซูซินแก้เขินด้วยการทวงคำตอบเพราะอยากรู้ความเป็นไปของอีกฝ่ายให้มากกว่านี้หากแต่ปีศาจอสรพิษกลับตอบมาเพียงสั้นๆและหันไปชวนนางสนทนาเรื่องอื่นแทน นางปลอดภัยดี และเมื่อถึงเวลานางจะไปตามหาเจ้าด้วยตนเอง ความเป็นไปหลังจากที่นางเห็นพญาอสรพิษแผ่พังพานในครั้งนั้น ถูกเล่าออกมาเพียงบางส่วนจากปากของสองบุรุษผู้มีพระคุณอ๋องปีศาจบุรพาหรือท่านอาจารย์ว่านเสอ ไม่กล่าวถึงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับอู่เฟยเฟิ่งให้มากนัก เขาเล่าให้นางรับรู้เพียงแค่ว่า ในตอนที่เขาไปถึงนางก็สิ้นลมหายใจไปแล้ว เหลือเพียงร่างไร้วิญญาณที่แหลกช้ำยับเยินนอนเบิ่งตาโพลงอยู่ภายใต้อ้อมกอดของอู่เฟยเฟิ่งข้าลังลูกแก้วดวงวิญญาณของเจ้าไว้นำมาซ่อนในร่างของเฟิ่งเอ๋อเพื่อหลีกเล้นจากสายตายมทูตโชคดีที่สหายอี้มาได้ทันเวลา ระหว่างที่ข้ากำลังเจรจากับเฮยเทียนและไปเทียนผู้ไม่ยอมเลิกลา สหายอี้ก็ตรงเข้ามาต่อรองและเอาเกียรติกับอำนาจของเทพยมบาลมาเป็นประกัน เขาทั้งสองจึงยอมกลับไปและปล่อยดวงวิญญาณของเจ้าไว้ให้อยู่ในการดูแลของพวกข้าตามที่เห็น จอมปีศาจอสรพิษเล่าเรื่องราวที่นางอยากรู้จนเกือบกระจ่าง โดยมีสหายอี้หรือเทพยมบาลที่นั่งดื่มสุราคอยเสริมให้ จริงๆแล้วข้าเองก็ใช่ว่าจะมีอำนาจต่อรองอันใดเลย หากจะเป็นดวงชะตาของเจ้าเองต่างหากที่ยังไม่ถึงคาด ทั้งนี้เพราะมีมนุษย์กลุ่มหนึ่งอาจหาญทำพิธีเปลี่ยนดวงชะตาและเอาดวงของเจ้าผูกพันเข้าไปด้วย หน่วยบัญชีของแดนสวรรค์จึงบันทึกข้อมูลผิดพลาดและส่งหมายรับดวงวิญญาณให้สองยมทูตโดยไม่ตรวจสอบทำให้เจ้าต้องประสบเคราะห์กรรมแทนสตรีผู้ร้ายกาจที่เป็นคนสร้างปัญหานี้ ซึ่งตัวข้าเองในฐานะเทพยมบาลก็ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการหาร่างใหม่ที่ดีกว่าให้ดวงวิญญาณของเจ้าได้ดำรงอยู่ และก็ถือเป็นความโชคดีที่เจ้าของร่างนี้เองก็เต็มใจเป็นอย่างยิ่งคำบอกเล่าของเทพยมบาลทำให้หลัวซูซินถึงกับหลั่งน้ำตา นึกขอบคุณอู่เฟยเฟิ่งอยู่ในใจนับพันครั้ง เพราะถ้าหากไม่ได้ความกรุณาจากนางผู้เป็นเจ้าของร่าง หลัวซูซินก็คงเหลือเพียงดวงวิญญาณที่ล่องลอยไร้ที่สิงสถิต และมีชีวิตที่อนาถาอีกครั้งหนึ่งภายในโลกหลังความตาย แล้วอีกอย่าง พวกเราต่างก็เห็นต้องกันว่า ร่างโสมมนั่นคงไม่เหมาะกับดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ของเจ้าอีกต่อไป โครงสร้างของกระดูกและเลือดเนื้อต่างๆ แหลกช้ำยับเยินไปหลายส่วนจนเกินเยียวยา ไหนจะล่องลอยความอัปยศของสตรีนั่นอีกเล่า หากให้เจ้าหวนคืนสู่ร่างเดิม การเกิดใหม่ในครั้งนี้ก็คงไม่ต่างจากครั้งก่อน เพราะเจ้าก็ต้องกลายเป็นสตรีพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มีเพียงลมหายใจหล่อเลี้ยงร่างที่เต็มไปด้วยรอยมลทิน การอยู่ต่อไปของเจ้าก็คงไม่ต่างจากฝันร้าย ดังนั้นพวกข้าจึงเห็นพ้องต้องกันว่ากำเนิดครั้งใหม่ของเจ้านั้นควรงดงามและบริสุทธิ์เช่นที่ชีวิตเดิมของเจ้าสมควรจะได้รับ ปีศาจอสรพิษกล่าวอธิบายด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ยิ่งมองเห็นหยาดน้ำตาของหลัวซูซินที่ไหลลินอาบสองแก้มแล้วก็ยิ่งเห็นใจหนัก ก็อย่างที่เจ้าได้เห็นในความทรงจำทั้งหมดนั่นแหละ เจ้าได้รับรู้เรื่องราวของอู่เฟยเฟิ่งในขณะที่นางเองก็รับรู้เรื่องราวของเจ้าเช่นเดียวกัน นางรู้สึกสะเทือนใจและโกรธแค้นแทนเจ้ามากอยู่หลายส่วน หากแต่ในช่วงเวลานี้นางต้องละโมหะบำเพ็ญเพียรเพื่อให้ดวงวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกับร่างใหม่ข้าและว่านเสอจึงต้องคอยช่วยเหลือด้วยการแวะไปเตือนสตินางแทบทุกวัน เทพยมบาลเล่าประโยคสุดท้ายให้นางฟังแล้วยกไหสุราขึ้นมาดื่ม หากว่านางไม่เคยเห็นอิทธิฤทธิ์ของเขามาก่อนแล้วหลัวซูซินก็คงมองเขาเป็นเพียงบุรุษเจ้าสำราญคนหนึ่งที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามโรงเหล้าหรือโรงน้ำชาเฟิงเอ๋อมีความเชี่ยวชาญด้านสารพัดพิษไม่ต่างไปจากพวกข้า ความรู้ในศาสตร์แขนงนี้ถูกส่งมอบเอาไว้แล้วในตัวเจ้า เพราะฉะนั้นเจ้าต้องตั้งสติห้ามนำไปใช้ทำลายใคร จงใช้มันในทางที่ถูกที่ควร หากไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว ชีวิตใหม่ของเจ้าก็จะถูกข้าลิบคืนเสีย เทพยมบาลกระแทกไหสุราเปล่าลงบนโต๊ะเสียงดังสนั่น แล้วโบกพัดในมือเพื่อเดินทางกลับคืนสู่ยมโลก ปล่อยให้หลัวซูซินนั่งครุ่นคิดถึงความไม่ยุติธรรมที่ว่านั้นอยู่เพียงลำพัง ห้ามไม่ให้ข้าแก้แค้นพวกมันอย่างนั้นเหรอช่างไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย สหายอี้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยมโลกช่างลำเอียงนะ